สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงก็ยังไม่ไปจาก
เอาออกจังไดดึงออกเลยบ่
นี่สิพากันไปหอปู แม่นบ่เอาแม่นบ่
เดี๋ยวเครื่องนี่
เอา
เดี๋ยวซ่อง
หวัดดีท่านผู้ชมหน่อยนกน้อยคนสวย
สวัสดีค่ะ
ฝากท่านผู้ชมนี้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนก Channel ด้วยนะคะ
นก Channel กับสีนก Channel
ค่ะ
สองช่องเนาะ ฝากกดติดตาม
ใช่ค่ะ
นกน้อยน่าสวยน่ารักอยู่ปอใดแล้ว
ค่ะอุ๊ย อยู่ม.6ค่ะ
อยู่ม.6
จะจบปีนี้แหละ
จักปี
จะ 19ปีแล้ว
อายุจักปี เนี่ย เขาเจ้าว่าสีนก20 ปีนกน้อย
จะ 19ปีแล้วค่ะ
ฝากติดตามช่องนก
นก Channel
กับสีนก
กับสีนกค่ะ
ฝากติดตามทั้งสองช่องทางเนาะ
ใช่ค่ะ
มันก็เตรียมงาน อยู่น้องใหม่
ใส่บ่เป็นค่ะ
ใส่บ่เป็น <laughs> อย่าไปจับกดสีแดงอย่างเดียว
เปิดยังนี่น่าจะย่างมันวะ
ย่าง ถ้าเปิดก็สิตั้งของเองมันเองเลย
มันคือบ่ขึ้น
จับกดซื่อๆ กดแช่ไว้
เดี๋ยวเด้อ
ใส่ไม้ขากล้องบ่เป็นค่ะท่านผู้ชม
มันแบบเบิดแล้วบ่
กดแชร์ย่างอย่าไปจับ แชร์ขึ้นไหม เอาได้บ่สำเร็จบ่
บ่สำเร็จ
บ่สำเร็จ เอากดไหมดู เอาท่านผู้ชมสิสำเร็จบ่ ว่างไหมล่ะกดไหมดู
เอาได้แล้ว
นั่นเด้ โอ้ยคนสวย
เอามันอยู่บ่สั่นตรงเลงตรงเลง
พ่อบ่ อย่าไปแตะปุ่มสีแดงมันนะ
ไปเสียงซิมซี
นกน้อยสวยได้ค่ะมื้อนี้ท่านผู้ชม เป็นนางรำประจำ
สวยบ่
เป็นนางรำประจำมันโรงเรียนค่ะ เพิ่นก็เลยรำสวย อ้าวไปตามนกน้อยไป
เงือกเงือกขึ้นเนาะ
ซื้อเพิ่นว่านกน้อยนั่นเงือกขึ้นเงือกลง
อ๋อ
หัดใส่ไม้กันสั่นเจ๊แดง <laughs> เอ้ยบ่เคยจักเที่ย ไปหอเทพน้ำกันค่ะท่านผู้ชม ไปเสี่ยงเซียมซี ว่าเจ๊แดงสิได้ตัวใด
สิได้สวัสดีท่านผู้ชมมาเนาะ
นั่นเบิ่งการทำงานของเพิ่นค่ะ กันสั่นอยู่น้ำเพิ่นกล่องเจ๊แดงเลยสั่นเอา
เดี๋ยวด้วย
ถ่ายคนสวย ย่างไปน้ำกันค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชมกัน
เพิ่นว่า อ้าวอย่าไปต่ออย่าไปแตะสีแดงไหมล่ะ
อันเปิดกล้องปุ๊บเหมือนกันเนี่ยปิดแล้วมันมาเนี่ย
เอา เปิดไม้บัดนี้ กดไม้ห้ามไปแตะสีแดง
โอ้ ใส่ยากปะนี่ก็เอามือใส่เอาก็ได้ดอก
<laughs>
สวัสดีค่ะ
มือน่ะเราออกจากไก่ปุ่มสีแดง
ท่านผู้ชม พบกับนก Channel นะคะ
นะ
วันนี้มาที่วัดปู่364ค่ะ
นะ
วันนี้เจ๊แดงก็จะมาเสี่ยงซิมซีนะคะงวดที่แล้วเจ๊แดงได้ 11ใช่ไหมคะ
11แม่น
โอ้ยงวดนี้ท่านผู้ชมก็เลยรอว่าเจ๊แดงจะมาเสี่ยงได้ตัวไหนเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนก Channel ด้วยนะคะ อันนี้เจ๊แดงคนสวยค่ะ
เออ
คุณแม่
นกสวยกว่าเออ
ค่ะเจ๊แดงคนสวย
มีแต่คนชมว่านกสวย
เดี๋ยวเราจะไป รอเดี๋ยวเจ๊แดงจะขึ้นไปข้างบนหอเทพนะคะ นี่ข้างหน้าเราก็จะหอเทพเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้วยกันนะคะ
เบิ่งการทำงานของเพิ่นค่ะท่านผู้ชม สนับสนุนน้องสีนกแหน่เพราะว่า
ค่ะ
ยังเรียนบ่ทันจบ เรียนยังไม่จบถ้าจบแล้วเพิ่นก็สิมาลุยงาน
ใช่แล้วค่ะ โอ้โห ก็ขึ้นมาที่หอเทพแล้วนะคะเมื่อที่แล้วได้11นะคะ มา4คนเนาะ ไทยบ้านนั่นยูโซพิไซนี่แหละค่ะเพิ่นมา4คนเพิ่นจะ เสี่ยง3คนได้11 3คนแล้วอีกคนนึงได้12ค่ะ เจแดงมาเสี่ยงอีกก็ได้11ค่ะ
แม่นบ่ เนาะ
ค่ะ อันนี้คือมาหอ
เอาไปเสี่ยงนำกัน นี่ค่ะท่านผู้ชม
เทพนะคะ เดี๋ยวเจ๊แดงจะไป เดี๋ยวเราจะไปดูเจ๊แดง
มื้อนั้นเห็นงูลอกคราบยังอยู่เด้อยู่พุ่น
เอาตรงๆ
ค่ะท่านผู้ชม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ไหว้ปู่
ถ้าเราจะกลับกล้องอ๋อ
ไม่ต้อง บ่ต้องขยับมาเลย ตั้งขากล้องเออ
โอเค
ไม่ต้องแตะปุ่มสีแดงนะเดี๋ยวก็งอกขึ้นอีก
แค่แตะเฉยๆไม่ได้กด
เอออย่าไปแตะเออห้ามแตะเด็ดขาด
อ๋อ ไม่ได้เนาะ
แม่นถ้าตั้งขนาดนี้
อ๋อค่ะ ไหวปูกันค่ะ เสียงนกบ่เสียงเนี่ยเสียงก็ได้ค่ะ
เอาเสียงนกเสียงก่อน
เอา
พี่น้องนะครับ
3
ได้สามบ่เอาใส่คือเก่า
ใจคือเก่า
แม่น
กู3 6 4ครับผม แล้วก็ต่อไปก็เจแดงเสียง
โอ้ตกลงมาสองเลยบัดนี้เอาเบิดเลย
เจแดงงวดที่แล้วเสียงซิมซีได้
เอาตัวใด26
ได้หยัง 26
ไม่สี่62 เอา
เอาเทิงสองนี่แหล้ว
เอาสามตัวด้วยเหรอลองมึงดู
362
คามันคือปูเขาตัว
เมื่อกี้3
สามมีสามมีหกมีสอง
เด็กเทียสองเทีย
สองเที่ย
เทือแรกได้สาม เทือที่สองตกมาสองอันได้หกกับสอง
ได้สองกับหก
62ของปูกับเขาเนาะของปู620นะ
ปู
620
จ้ะนกก็ได้62
620
623
เนาะ หก
326 623
สาม ได้ได้
ได้เขากับปู
เนาะ
ครับผม
ค่ะ
388
แล้วก็เบิ่งครับผมเจแดงต่อไปครับ
เนาะ คงเจ๊แดงกับสีเสียงเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอาเจแดงต่อไปค่ะเจแดงสีได้ตัวได้ค่ะ
เจแดงเสียง
อ่ะค่ะ
เดี๋ยวนกตั้งกล้องไว้
ซีซีตัวใดครับ
เจแดงสั้นนะคะ
จุดธูปจุดเทียนไหว้ขออธิษฐานนำกันค่ะท่านผู้ชม เนาะเดี๋ยว ว่างก่อนเด้อ กราบเพิ่นกันอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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  อย่าเฝ้าเอา อย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเอา ว่างก่อนกราบเพิ่นกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อปู่เอ้ยเทวดาอารักษ์เจ้าที่เจ้าทางที่สิงสถิตอยู่ในแห่งนี้ ลูกขอมาเสี่ยงเซียมซี่ขอให้ถูก ขอให้ได้ตัวเลข ที่จะไปเสี่ยงถูกเลขท้ายสามตัวหรือสองตัว เลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งและเลขล่างสองตัวปู่สิประทานให้ตัวใดสิออกตัวใด ก็ขอให้ได้ตัวนั้นเด้อค่ะเด้อเจ้าที่เจ้าทาง เทวดาอารักษ์ปู่ ทุกองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในแห่งนี้เจ๊แดงขอ เสี่ยงเซียมซี่ให้ได้ตัวเลขตัวมันสิออกเด้อค่ะเด้อสาธุ ได้ให้แฟนคลับผู้อยู่ทางบ้านถืกนำเนาะ ถืกนำกันสิได้มาเฮ็ดมาสร้าง กำแพง ได้มาสร้างหอระฆังตามจุดประสงค์ของ ปู่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ สาธุ เอาคือสิขึ้นมาไว้แท้ โผล่ขึ้นมาเลยแหมอันเดียวนั่นล่ะนี่ ฮะ เอาแม่นๆเด้อให้อันใด อ้าวสาม
สามนั่น
สามอีกแล้ว
ได้คือนกเลย
ห่วย
ได้สามครับผม
เป็นหยังคือโผล่มาสามบัดนี้
ตัวแรกก็มาสามเนาะ
อันแรก ตัวแรกมาสาม นะครับ
โผล่ขึ้นมาง่ายๆบ่ได้แกล้งบ่ได้หยังเลยนี่เนาะ อ้อ โอ้ย
เลือก
ปูเลือกมาเลือกมา เลือกมาอันใดค่ะอันใด อันใด เก้า
สามเก้าอ้าว
อ้าว อันหาค่าอยู่บ่ออก
39
เป็นจั่งซั้นนะ
39
ปู แม่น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  จับออกมา
39
จับออกมาค่ะอีกตัวหนึ่ง
ตัวแรกสามตัวที่สองเก้าครับผม
สองบ่
สอง
อืมสวย
สอง
392
392 เอาคือ
392ของนกน้อยได้ตัวใด
ปูให้ค่ะ
362
362
3262
362
เลข 392 6กับ
392
อ้าวหกกับเก้าตัวเดียวกัน
9นะ
เออ
อันลูกได้ 362แม่ได้392
นะ
อืม
สาธุค่ะปู
ไอ้ตัวเดียวกันแหละ
สาธุ
เก้ากับหกกัน
ครับเจ๊แดงได้ผมได้392ครับผม
ค่ะ ที่แรกได้สาม
แต่ว่า สองตัวไทยนะมันแม่นเบิดแหละ
ครั้งที่สองได้เก้า
สามกับสองเนี่ยมันแม่นเบิด
ค่ะ แม่นอยู่ของนกกับสองสาม
มันสิเปลี่ยนตั้งแต่
ครั้ง
สองสาม
เก้า
แรก
หก
กับหก
ครั้งแรกได้สาม
อันนี้เออครั้งสามคือกัน
ครั้งที่สองได้หกกับสอง
รักร้อยสามตามตำรา
สามไข่
หล่นลงมาพร้อมกัน
แมนอันนี้
อันนี้ครั้งที่
หนึ่งได้สาม
ได้สาม
สองได้เก้า
สองได้เก้า
สามได้สอง
ครั้งที่สามได้สองเอาค่ะท่าน
สาม
เอาพิษแค่ตัวกลางตัวเดียว
ผู้ชม
392
นอกนั้นหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะ
392ครับผมเจ๊แดง
โอ้ยงวดก่อนนี่ 11กับบ่สนใจ
เจนกได้ 362ครับผม
เออหนึ่งหนึ่ง
<laughs> 11ได้กับบ่สนใจเอางวดนี้สนบ่สนก็สิซื้อไว้อยู่ค่ะเนาะ
392
สาธุ
โอ้ซื้อแล้วเนาะ
ค่ะ
บ่ซื้อหน่อยก็ซื้อหลายอะเนาะ
392
ค่ะ
เพิ่นให้แล้วปูให้
เอาคันถือก็สิได้มาสมทบทุนสร้าง
กินได้ท่าน้ำกันเลย
ตามจุดประสงค์ของเพิ่นเนาะ
ครับผม
สาธุค่ะ เป็นหอเทพ
วันนี้ปู่เพิ่นสิสร้างหอ
เพิ่นเอิ้นหอเทพแม่นบ่ค่ะ
หอเทพหอเทพ
ระฆังเนาะบัดนี้
หอเทพครับผมปูวา
ขอเทียบพอปู
เพิ่นสิจ้างหอ
นะครับเนาะ
ผมก็บ่เคยมา
ระฆัง
ได้มารวม
แต่ที่สอง
ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดค่ะท่านผู้ชมผู้ใดมาขอก็ได้เนาะ
สร้างนำกัน
นกหน่อยได้ 326
หอเทพ
ลืมครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
เจ๊แดงได้ 392 ซ้ำตัวเดียวกันเนาะ
ทาง
กดไลค์กดแชร์ให้
มันตัวเดียวกัน
ซ้ำตัว
ช่องซีนก
เราช่องแป้ง
เดียวกันล่ะ
Channel
ระวังครับผม
เอา
ด้วยนะคะ
ปู
คลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
เอาเขาเจ้ามานั่นก็ได้สองโอ้ยขนคิงลูกสาธุค่ะ
ก็ได้สองจุดเดียวก็ปูว่า
เขาเจ้ามาก็ได้29กับ 28โอ้ยขนคิงลูก
อืม อืม
ค่ะ สาธุเด้อปู่เอ้ย เจ้าที่เจ้าฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในอยู่ในหอปู่หอเทพนี่เนาะ
ได้มาแล้วลูกหลานก็สิเอามาจุดธูปจุดเทียนให้ปู่
ประทานพรเมตตา ดลบันดาลให้ลูกซื้อ ให้ลูกซื้อให้ลูกถึกแน่เด้อ <laughs> งวดก่อนได้11ไปก็บ่ซื้อเอาสิมาตัวเดสิมาจังใดนี่ค่ะ
เออ ยายก็สิมาจุดธูปจุดเทียนไว้
เอาไว้เสีย
ปูนะได้มาแล้วเนาะ
งเซียมซีนำกันลองเบิ่งดู
มาแล้วก็จุดธูป
เที่ยได้ตัวเดียวกันคือคนงวดก่อนนี่คนงวดก่อนเขาเจ้าก็ได้11ทั้งสองคนเจ๊แดงก็ได้11
บ่
โอ้ยสัวแต่เจ๊แดงนี่ละบุญบ่มีเอ้า เจ้าดูแม่ สิได้ตัวใด นี่กับไฟอันนี้ จังออกดี อันนั้นมันตายแล้ว
ตายแล้วบ่
แม่นนี่กับไฟอันนี้ ต่อเทียนพุ่นก็ได้
ใต้เทียนต่อธูป
จ้ะ เพิ่นก็ถืกหลายแล้วเพิ่นมาได้8เพิ่นตกลงมาอีกเพิ่นก็ได้11เนาะ คนหนึ่งเจียงได้3ตกลงมาอีกก็ 11
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุผู้ข้ามาขอ เพิ่งบุญบารมีปู่เด้อลูกหลาน เพิ่งบารมีปู่ มาเที่ยวนึงแล้วงวดแรกนี่นะ แต่ว่างวดนี้มันสิได้ตัวใดคือเก่าบ่มันสิอยู่คงที่บ่ มันสิแม่นตัวใดแท้แน่นอนมันมองแล้วให้ออกมาเด้อให้ลูกหลาน ลูกหลานมาเพิ่งห่มเพิ่งเย็น
สามตัวเหมือนกันค่ะอันนี้คุณยาย กำลังจะใส่อยู่นะคะเดี๋ยวเราไปรอชมว่าคุณยายจะได้ตัวไหนนะคะ
ไม่ออกกัน
เจ๊แดงได้392ส่วนทางนั้นได้362นะคะซึ่ง6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ
ตัวใดล่ะอ้าว11
11
ได้
11 11อีกแล้ว
ใส่คือเก่า
11 กันนารุ่น
เอาอีก
เอาใส่คือเก่า
ขอ
เอาใส่อีกเอาใส่ไว้คือเก่า
อีกตัวหนึ่งเด้ออันนี้เอาเป็น11แล้วขอหลักร้อยมันสาธุ ลูกหลานขอหลักร้อยกันนี้เอา หลักร้อยที่เป็นตัวใด ที่เป็น เขาได้เด้อปู่ หลานมาเที่ยวมาลูกหลาน มาอีก
เอาสู้สู้ยาก
ยากเกินเลยจะได้เนาะ
ใกล้แล้วกูเกือบหายแล้ว
กูไปให้เอา
มาแล้ว
ห้า
ห้าบ่511
511
อุ้ยซื้อไปเลย1551นะ
15กัน
แม่น
นาสน
151 1551
511
เลขอื่น
แล้วเลขอึงบ่
เลขอึ่งที่พ่อ
เลข
อ๋อเลข
บอก
เพราะ
อึง
ฟัง
ตู้นั่นเว้าอันนี้
วันที่แล้วเลขอึ่งอัน
อ๋อหนึ่ง
สาธ
บอกอันุ
บอกตัวใด
8
หลาน
15 เนี่ย
ลูก สิ
811
งวดที่แล้วอึ่งออกอึ่งห้องบอก
เอา 511 นี่เด้อรถนะเพราะว่า11มันออกมาแล้วมันก็เป็นหน่วย10 อันนี้เป็นขอหลักร้อย
วันนี้ 515 เพิ่นว่า
ซื้อลอตเตอรี่ไว้นำเนาะ ลอตเตอรี่ไว้พร้อม
มันสิมีบ่ลอตเตอรี่เขาหายากอยู่เด้
บ่ยากดอก11
ซื้อ511 เนาะ
511 เอาท่านผู้ชม
สาธุเด
ขอให้ท่านผู้ชมขอพ้รนำเด้อขอพรนำปู่
อ สาธุ
ไอ้
โอ้ย
หอเทพนำเนาะเพิ่นเอิ้นหอเทพ
ให้ลูกให้หลานชัดเจนสาธุ
ขอพรนำกันขอให้ถูกค่ะ ขอให้ถูกหวยรวยๆไปด้วยกันนะคะ
สาธุดอกไม้สิเอาไว้นี่ละเด้อครูจะได้เอาขันไปส่งอาจารย์
ค่ะดอกไม้ใส่กัน
ฝากกดไลค์
เอาขันไปส่งพระอาจารย์ไว้
ให้ช่องสีนก Channel ด้วยนะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็สีนก Channel นะคะ
โอ้ยจังไร ไปคนละหม่องเนาะไปคนละอย่างเนาะ
สีนก สีนก Channel ไปขอท่านผู้ชมจงโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พร้อมเนาะท่านผู้ชม
เป็นที่มีผลอยู่เนาะ
ขอให้ท่านรวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ